บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากประถมมลิวรรณคนต้นแบบการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ศิลปวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น นับวันยิ่งเลือนหายไปจากชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่
ผมก็เป็นเลขาในกลุ่มด้วย ก็เลย ชวนพวกแล้วก็เยาวชนมาร่วมกิจกรรม หมู่บ้าน ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ทำมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว ก็ร่วมโครงการแล้วก็ตั้งตั้งกลุ่มขึ้นมา ได้มาร่วมกิจกรรมมาตลอด
แม้จะเป็นเพียงกลุ่มคนเล็กๆที่นับถือศาสนาพุทธในชุมชน ตำบลป่าคลอก อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ซึ่งส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม แต่ประถมมลิวรรณก็ไม่ย่อท้อ อุทิศตนเพื่อเป็นแบบอย่าง และเป็นแรงขับเคลื่อนในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่นของชาวไทยพุทธไว้ให้คงอยู่คู่ชุมชน
ก็เราอยู่กันในประเทศไทยเป็นเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยแต่ละศาสนาเขาก็สอนคนให้เป็นคนดีไม่มีการแตกแยกประเพณีต่างๆวัฒนธรรมต่างๆเราก็อนุรักษ์เอาไว้เทียบเคียงกับของชุมชนใหญ่เหมือนกันครับผม
ทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์ความมุ่งมั่นในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของประถมมลิวรรณคนต้นแบบการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นไว้ให้คงอยู่คู่ชุมชนและสังคมสืบไป ไทยเบฟขอบันทึกประถมมลิวรรณคนต้นแบบการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน